ไว้รอแล้วโอเคค่ะได้
<laughs> ครับ
นะ แอดน้องเข้ามา โอเคตอนนี้ไม่กลับเข้ามาเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราพูดทางไปก่อนนะคะ จริงๆเราตอบคำถามน้องๆที่ถามมาแล้วนะ หมดเลยแหละเหลือ ทั้งเรื่องของเทคนิคการจำเตรียมตัววิชาขี้เกียจเนาะปัญหาขี้เกียจแล้วก็ประสบการณ์เพื่อนๆที่เตรียม นะคะพอหลังจากเราตอบเรื่องประสบการณ์เพื่อนๆที่เตรียมแล้วเราก็ น่าจะจบกันได้เนาะแล้วก็ปิด <laughs> โอเคค่ะ พี่วินยังไม่เข้ามาเลยค่ะ
มาแล้วนี่
เข้ามาแล้วหรือเปล่าครับ
อ๋อเหรอ วินอย่าลืมเปิดกล้องนะ
มาแล้วมาแล้ว
โอเคค่ะเมื่อกี้เหมือนเรายังไม่ได้พูดเตรียมตัววิชาภาษาอังกฤษเลยอะ
ใช่ครับ
โอเคเอาวิชาภาษาอังกฤษของพี่ก่อนนะก็คือพี่เอาข้อสอบentrance ยุคเก่าๆมาทำนะคะข้อสอบแกะแพทอะไรต่างๆเนาะแล้วก็ถ้าเรา อ่านอันไหนไม่เข้าใจศัพท์ไหนเราก็เปิดนะคะแต่ว่าเราต้องจับเวลาด้วยมันมี speed test ต่างๆก็คือแบบน้องต้องจับเวลาค่ะเรา จำความได้ว่าตอนสมัยนั้น ตอนทำข้อสอบอะตอนทำในห้องสอบที่เตรียมอะทำไม่ทันอะเหมือนข้อสอบอังกฤษให้มาเยอะมากอะ เพราะฉะนั้นก็คือพยายามจับเวลาให้ดีๆนะคะก็การรู้ศัพท์อะไรต่างๆก็ ค่อนข้างจะจำเป็นเนาะมีใครอยากแชร์อังกฤษอีกไหมคะ
พี่วินก่อนได้ไหมครับ
ก็ พูดถึงอังกฤษเนี่ย มันก็จะมีอยู่แค่สองอย่างคือศัพท์กับ grammar ถ้าเกิดว่าน้องได้ศัพท์กับได้ grammar เนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็คือได้แทบหมดแล้วแทบจะเต็มแล้วแหละ เพราะว่าไงได้ศัพท์ก็แน่นอนว่าอ่านเรื่องรู้เรื่องถูกไหมแล้วถ้าเกิดว่ามันใช้แบบโครงสร้างอะไรก็ไม่รู้ว่าเราก็ต้องมี grammar ถึงจะอ่านรู้เรื่องอ่านรู้เรื่องก็คือทำได้แหละส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นหลักๆก็คือน้องต้องท่องศัพท์ท่องศัพท์ก็ไปหาดูว่าแบบศัพท์หลักๆเนี่ยยังไงมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่แหละพวกแบบเออศัพท์ระดับมต้นอะไรเงี้ยเขามีอยู่ในเว็บเต็มไปหมดอะ แล้วพวก grammar ก็หลักๆกฎวิชาหลักๆเขาก็สอนหมดอยู่แล้วซึ่งส่วนของ grammar เนี่ยน้องใช้บ่อยๆใช้บ่อยๆก็คือทำโจทย์ก็ได้หรือว่าจะไปอ่านก็ได้เพราะตามปกติเนี่ย grammar พวกนี้มันอยู่ในภาษาอังกฤษแบบทั่วไปแบบเต็มไปหมดเลยคือน้องจะไปฝึกอ่านก็ได้เราได้ฝึกอ่านด้วย เราได้ฝึกแบบเห็น grammar ในชีวิตจริงด้วยแล้วตรงเนี้ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญว่า ถ้าเกิดเราอ่านไปเยอะๆอะเราจะมี sense ตรงที่ว่าแบบเออพวก error อย่างเงี้ยเจอข้อสอบ error ปุ๊บอ่านมาอ๋อนี่มันแปลกๆนี่หว่าแปลกๆก็น่าจะผิดอะไรเงี้ยก็เออซึ่งตรงเนี้ยมันเกิดได้จากการที่เราอ่านมาเยอะ อืม ประมาณนั้น
ก็เดี๋ยวผมเสริมนิดนึงแล้วกันครับทางนั้น ก็ส่วนตัวอยากให้แบบมองว่าอังกฤษมันก็เป็นภาษาภาษาหนึ่งซึ่งแบบมันก็ไม่ได้วัดแบบความเก่งอะไรขนาดนั้นมันก็ อารมณ์เหมือนภาษาไทยที่แบบมันก็แบบมีฟังพูดอ่านเขียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนที่พี่วินบอกเลยว่าหลักๆมันก็มีแบบ grammar กับ vocab ที่แบบถ้าเราจำได้ถ้าเราแบบรู้โครงสร้างเวลาแบบเข้าห้องสอบมันก็จะแบบทำได้ก็แบบ70-80%อะไรประมาณนั้นเลยอะครับ
ใช่
ตอนนี้มาถึงประเด็นน้องถามว่าเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมที่เตรียมอุดมเป็นยังไง คือพี่คิดว่าโรงเรียนเตรียมมันคือเรารวมเด็กจากหลายๆจังหวัดหลายๆที่นะ แต่ละคนก็มีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกัน ก็มีทั้งคืออันนี้พี่พูดจากประสบการณ์เนาะแต่ว่าน้องไม่ได้หมายว่าน้องๆจะเจออะไรเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็อาจจะมาจากต่างรุ่นต่างที่ใช่ไหม คือก็มีทั้ง มันมีทั้งสายเด็กเรียนมากๆอะค่ะแบบอ่านหนังสือตลอดเวลาก็มีบางคนก็เป็นเด็กเล่นเล่นแต่เกมเรียนก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนแต่โอ้โหสอบมาทีไรก็ top หมด มีแบบเด็กกีฬานาฏศิลป์อะไรก็มีนะคะแต่ว่าโดยรวมก็คือว่าเขาจะไม่ได้แบบทำให้ตัวเองแบบ ไม่ได้ทำให้ตัวเองแบบเสียหายจนเกินไปอ่ะหมายถึงว่าเขาก็ตั้งใจเรียนเขาก็พยุงตัวเองไปได้ระดับหนึ่งเนาะเด็กเกเรก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะเป็นสังคมที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะแต่เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะตั้งใจเรียนค่ะ ถามว่า สังคมเป็นยังไงก็มีทั้งคนมีน้ำใจคนไม่มีน้ำใจก็เป็นเรื่องปกตินะคะก็น้องก็เราเข้าไปเราก็ต้องเลือกคบคนเนาะคบเพื่อนเนาะพี่ไม่สามารถการันตีได้ว่าน้องเราเข้าไปที่เตรียมเราจะเจอสังคมที่แบบดีมากๆแบบเหมือนที่เราจินตนาการเอาไว้ขนาดนั้นแต่ว่า คือเราคิดว่าเราก็ต้องมีวิธีการใช้ชีวิตแล้วก็เลือกคบเพื่อนนะคะคือคำว่าเลือกคบเพื่อนไม่ได้หมายความว่าเตรียมอุดมเพื่อนแบบโหติดเหล้าเมายาไม่ใช่นะเพื่อนน่ะดีแหละแต่ว่า เขาไลฟ์สไตล์เขาเข้ากับเราไหมและว่าเราดูเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไหนมากกว่ากันอันนี้ก็ต้องดูเนาะจริงๆถ้าเรื่องสังคมพี่สามารถพูดได้อีกยาวเลยนะแต่ว่าแบบตอนนี้พี่ก็เวลามันก็ใกล้หมดแล้วเนาะก็คือขอพูดไว้เกริ่นไว้ตรงนี้แล้วก็อาจจะไว้ต่อข้างหน้านะคะ มีวิน พี่วินกับน้องไว้มีอะไรอยากจะเสริมอีกไหมคะ
เออผมไม่มีนะครับ
มี วินล่ะ
ไม่มี
ของพี่ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะคือสุดท้ายขอสรุปปิดสวยๆนะ <laughs> คือว่า ครั้งแรกที่พี่ติดเตรียมเข้ามาพี่ก็รู้สึกว่า ใช่มันใช่แหละคือไปส่งกับที่สิ่งที่เราพยายามตั้งใจอ่านหนังสือมาตลอด3ปีตอนม.ต้นนะคะ มันก็ทำให้เราแบบได้ไปเจออีกสังคมหนึ่งไปเจอในสิ่งที่ดีๆไปเจออาจจะเป็นแบบเพื่อนๆที่แบบอาจจะมาจาก เนี่ยหัวกะทิของแต่ละสายแต่ละนู่นแต่ละนี่เนาะมันทำให้เราต้องพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดนะคะเราจะไม่ยอมอยู่นิ่งกับที่เลยทำให้แล้วก็การมาที่เตรียมอุดมมันทำให้พี่เปลี่ยนทัศนคติการใช้ชีวิตมากค่ะ ถ้าพี่ไม่มาเตรียมในวันนั้นพี่ก็คิดว่าพี่ก็คงจะไม่ใช่ตัวพี่เองในวันนี้ที่แบบพูดลักษณะนี้พูดสไตล์นี้นะ ก็คิดว่ามันก็คุ้มค่ากับการพยายามค่ะแต่สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบสมมตินะว่าหลังประกาศผลอะไรเงี้ยอ่ะตอนน้องสอบไปแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ติดอย่างเงี้ยเราแย่ไปหรือเปล่าอยากจะบอกเลยนะว่ามีคนเก่งๆอีกหลายคนถมเถเลยนะอีกเยอะมากนะที่พี่รู้จักนะไม่ได้อยู่เตรียมอุดมนะอันนี้พี่วินเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะจริงๆมีอีกเยอะเลยอะแล้วหลายคนไม่ได้อยู่เตรียมนะตอนสอบเตรียมก็สอบไม่ติดแต่แบบติดหมอติดที่ดีๆอ่ะ คืออาจจะไม่ใช่ติดหมอก็ได้คืออาจจะไปถึงติดคณะที่เขาสนใจเขาหรือว่าบางคนเขาก็สามารถแบบ ไปมีเส้นทางชีวิตประสบความสำเร็จในแบบของเขาเยอะอะเพราะฉะนั้นก็คือแบบเตรียมอุดมเป็นโรงเรียนที่ดีนะคะแต่ว่าก็ ถ้าเกิดน้องสอบไม่ติดอะไรก็แบบอย่าไปเสียใจอย่าไปติดอะไรเพราะว่าสุดท้ายนะคนเราก็ต้องแบบสู้สู้ต่อไปอะค่ะมันมีอีกหลายสนามเนาะมหาลัยเข้าทำงานอะไรอีกนะก็สุดท้ายก็คืออยากจะให้พยายามให้เต็มที่ค่ะ ประมาณนี้ น้องไว้มีอะไรอยากเสริมไหมคะ
ก็ฝากถึงคนที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่แล้วกันครับทางนั้นก็คือแบบถ้าสมมติเราจะเข้าเตรียมตอนนี้มันก็คงเหลือแบบ ไม่กี่เดือนแล้วเนาะเพราะว่าปกติมันสอบประมาณมีนาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็อยากจะฝากว่าแบบ ในการสอบอะหรือว่าในการเรียนอะไรอย่างงี้ก็ได้อยากแบบ อยากให้เราหาสิ่งที่เรียกว่าเป็นแบบ passion หรือว่าเป็น drive ในแบบเป็นแรงขับเคลื่อนเนี่ยให้แบบให้ตัวเราแบบตั้งใจเรียนได้อะไรเงี้ยก็ คือแบบว่าสิ่งที่แบบทุกคนมีก็อาจจะแบบตั้งเป้าหมายใช่ไหมว่าอยากจะสอบติดโรงเรียนดังหรือว่าแบบที่ไหนก็ได้ที่ตัวเองอยากเข้าหรือว่าอยากเรียนใช่ไหมครับซึ่งไอ้ตรงนั้นผมขอเรียกว่า external drive ก็คือมันเป็นแรงขับเคลื่อนภายนอกว่ามันคือการเราตั้งแบบ
อืม
target เราตั้งเป้าหมายว่า แบบเราแบบอยากจะประสบความสำเร็จยังไงอยากจะสอบติดที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสิ่งที่อยากให้ทุกคนมีก็คือสิ่งที่เรียกว่า internal drive ก็คือแรงขับเคลื่อนภายในของตัวเรามันคือแบบว่า มันคือการรู้ตัวเองว่าเราแบบชอบเรียนอะไรเราถนัดอะไรหรือว่าเราอยากจะเข้าคณะอะไรแบบอะไรคือความชอบของเราอย่างนี้ก็ได้ครับยกตัวอย่างว่าถ้าสมมุติเรามีแบบแค่แรงขับเคลื่อนภายนอกว่า เราต้องการจะสอบติดเราต้องการประสบความสำเร็จอ่ะพอเราถึงจุดนั้นแล้วยกตัวอย่างเช่นจุดที่เราสอบติด ยกตัวอย่างว่าสมมติเราสอบติดเตรียมแล้วอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ไอ้ตรงที่เป็นแรงขับเคลื่อนตรงนี้มันก็จะหายไปเพราะว่าเราทำมันไปแล้วแต่ว่าถ้าเราไม่มีแบบความชอบของเราจริงๆหรือว่าแบบ
อืม
ความอยากที่จะเรียนจริงๆอ่ะสุดท้ายพอขึ้นม.ปลายไปมันจะกลายเป็นว่าเราจะขี้เกียจแล้วก็กลายเป็นว่า3ปีเราจะหมดไฟแบบเบิร์นเอาท์อย่างเงี้ยครับ มันก็จะแบบมันจะรู้สึกว่าแบบ3ปีในม.ปลายไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นอยากให้แบบ เรามีสิ่งที่เป็น passion ของเราจริงๆแบบมีสิ่งที่เราชอบจริงๆว่าจริงๆแล้วเราชอบเรียนอะไรเราถนัดอะไรแบบนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะพี่ก็เห็นด้วยกับน้องไวมากเลยเนาะแล้วก็เพราะเขาถ้าน้องเข้ามาเตรียมแล้วที่จริงเตรียมอุดมอ่ะไม่ได้มีแค่มีดีแค่เรื่องเรียนมีเรื่องกิจกรรมซึ่งกิจกรรมมันทำให้น้องอะค่ะไปเจอเพื่อนไปรู้จักเพื่อนวงการอื่นๆอาจจะเป็นวงการสังคมวงการอะไรต่างๆเนาะคือแล้วพอโตขึ้นนะน้องๆรู้ไหมก็การรู้จักคนเยอะๆมันทำให้น้องแบบเปิดโลกกว้างด้วยแล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวชีวิตน้องเองในอนาคตคือมันพูดยากเนาะน้องพูดตอนนี้น้องอาจจะยังนึกภาพไม่ออกแต่ว่าตอนโตขึ้นน้องจะรู้ว่าการมีเพื่อนที่ดีมีสังคมที่ดีเนี่ยมันดียังไงนะคะ ก็ คราวนี้ค่ะ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณน้องไว้มากเลยนะโอเคคราวนี้อันนี้ ขอ disclaimer <laughs> ขอบอกไว้ก่อนตอนท้ายอันนี้ไม่ได้รับสปอนเซอร์อะไรจากน้องไว้แต่อันนี้คือพี่ด้วยความที่พี่เป็นรุ่นพี่กิฟวิทเหมือนกันแล้วพี่ก็ น้องๆเขาทำหนังสือห้องเนาะน้องๆหลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะคะเป็นหนังสือเกี่ยวกับเตรียมสอบเข้าเตรียมเนาะ อันนี้น้องไว้อ่ะคือที่พี่เชิญน้องไว้มาคือหนึ่งน้องไว้อ่ะ เขาก็แบบเป็นคนที่ต้องการ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์แบ่งปันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้องเขาเป็นประธานหนังสือห้องนะคะก็คือประธานหนังสือของกิฟวิทเนาะที่จะเอาไว้หนังสือเตรียมสอบเนาะ ก็ ยังไงอะ
ก็เดี๋ยวผมฝากก็ได้ครับได้ครับ ก็คือแบบหลายคนอาจจะรู้ว่าแบบคือปกติเข้าไปม.4 โรงเรียนเตรียมแบบพี่ม.4 ใช่ไหมครับเขาก็จะมีแบบทำหนังสือขายแบบหาเงินห้องแบบไปทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็คือหนังสือไม่ได้มีแค่กิฟวิทแบบกิฟเลขก็มีแบบหลายคนอาจจะเคยได้ยินแบบเอื้อมพระเกี้ยวอะไรเงี้ยหรือว่าห้องอื่นก็มีคือแบบ ส่วนใหญ่ก็ คือแล้วแต่เลยว่าแบบใครจะทำอะไรอย่างงี้ก็ฝากหนังสือของกิฟวิทไว้ด้วยนะครับในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนก็ตอนนี้ทำเสร็จแล้วแล้วก็ขายไปเกินครึ่งแล้วก็
ค่ะ
เหลืออีกนิดนึงใครยังไม่ได้ซื้อนะครับก็ไปติดตาม ที่หน้าเพจได้เดี๋ยวส่งลงไลน์กลุ่มก็ได้ครับแล้วก็อันนี้หนังสือทำเสร็จแล้วนะครับ
ได้เพจหนังสือกิฟวิทเนาะ ได้
มี2เล่มครับผม
ที่จะบอก น้องเกิน
<laughs> ก็หนังสือนะครับมัน คืออันนี้แบบหลายคนอาจจะไม่กล้าซื้ออาจจะคิดว่าแบบคนเขียนหนังสือเป็นใครแบบเชื่อได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเคลมตรงนี้ว่าคนเขียนหนังสือนี่คือ
ช่วยได้ไหมอ่ะ
ทุกคนแบบก็คืออย่างน้อยแบบขึ้นชื่อว่ากิฟปิดใช่ไหมครับแล้วก็คือแบบแบบแต่ละฝ่ายทุกคนก็เอาอย่างชีวะละกันเพราะว่าผมอยู่ฝ่ายชีวะเหมือนกันก็ใกล้ตัว
คิดว่ามีใครบ้าง
ก็ เฮดชีวะละกันครับเฮดชีวะก็ เฮดชีวะของเราปีนี้นะครับก็ เหรียญเงินชีวะโอลิมปิกระดับชาติ TBO นะครับแล้วก็ คะแนนติด15คนสุดท้ายค่ายสสวท ก็คือว่า15คนสุดท้ายที่จะได้คัดเป็นผู้แทนประเทศไปแข่ง
โอ้ เด็ดมาก
IBO นะครับแล้วก็
ค่ะ IPO คืออะไรอ่ะเผื่อน้องๆเขาไม่รู้จัก
เข้ารอบ 10ทีม อะไรนะครับ
IBO คืออะไรอ่ะ
อ๋อ IBO ก็คือแบบมันอารมณ์เหมือนแบบแข่งชีวะโอลิมปิกระดับโลกอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
เข้า10ทีมสุดท้ายตอบปัญหาแพทย์จุฬานะครับเอ็มไซ
อืม
ประมาณนี้ครับแล้วก็วิชาอื่นก็เคมีก็คือเอาง่ายว่าตอนนี้ในห้องเท่าที่รู้นะครับก็คือมีคนที่แบบได้ไปแข่งโอลิมปิกระดับชาติทุกวิชาก็คือชีวะก็มี เคมีก็มีฟิสิกส์ก็มีอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดาราศาสตร์ก็มีดาราศาสตร์มีทั้งแบบเหรียญเงินเหรียญทองแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ มีผู้แทนประเทศ IJSO อยู่ในห้องด้วยครับในการเขียนหนังสือเล่มนี้
เออห้องกิฟต์ก่อนเนาะอืม
ใช่ครับก็เชื่อใจได้ครับ
ภูมิใจในตัวน้องๆมากเลย
ก็รายละเอียดอื่นๆเดี๋ย วส่งลงไปให้ในไลน์กลุ่มครับ
ค่ะแล้วก็ขอเคลมไว้ครั้งสุดท้ายนะคะว่าพี่ดีมนะคะจัดอันนี้นะคะพี่ดีมไม่ได้รับสปอนเซอร์จากน้องไว้แต่อย่างใดนะคะแต่ว่าพี่ดีมอยากจะ
ไม่มีการสปอนเซอร์เลย
ไม่มีแถมพี่ยังเสียเงินซื้อหนังสืออุดหนุนน้องๆด้วยนะคะแต่คือพี่ก็อยากจะให้น้องๆที่แบบสนใจจากทางเข้าเตรียมได้แบบ เจอกับสิ่งที่แบบตรงความต้องการจริงๆแล้วก็ได้คุยกับพี่ๆที่อาจจะมีประสบการณ์โอลิมปิกหรือมีประสบการณ์สนามสอบจริงๆเพราะว่าอันนี้พี่มองในมุมกลับตอนสมัยพี่อยู่ม.ต้นพี่มาจากต่างจังหวัดสมัยก่อน YouTube มีนะแต่ไม่มีแทบไม่มีช่องให้ความรู้อะไรมากขนาดเนี้ยซูมมีไหมไม่น่าจะมีอ่ะแล้ว วันนั้นอ่ะเราเห็นแค่ภาพในเน็ตไงเราเห็นว่าเอ้ยโอลิมปิกเป็นอย่างนี้เด็กโอลิมปิกเป็นอย่างนี้เขาไปอยู่เตรียมอุดมเราเห็นแรงบันดาลใจแค่ในภาพเราไม่สามารถแบบไปพูดคุยกับเขาหรือได้เปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กับเขาได้โดยตรงในสมัยก่อนมันไม่ได้มีอะไรมากโซเชียลมันไม่ได้แบบกว้างไกลขนาดเนี้ย แต่วันนี้พี่อ่ะอยากจะมาเติมเหมือนเติมเต็มความฝันในวันนั้นของพี่ว่าในตอนเด็กๆอ่ะพี่อ่ะต้องการอะไรพี่อยากมีอะไรแต่แบบตอนนั้นมันไม่มีอ่ะก็เลยคิดว่าอยากจะแบบจัดพวกเนี้ยมาเพื่อแบบเหมือนแบ่งปันแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆอ่ะและอีกประการนึงก็คือเหมือนเป็นการเติมเต็มความฝันในตอนเด็กว่าสมัยก่อนอ่ะเราอยากมีโอกาสรู้ข้อมูลพวกเนี้ยแต่เราไม่ได้มีโอกาสรู้อ่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ อันนี้ก็ขอบคุณน้องๆมากเลยนะก็น้อง
ขอฝากอีกนิดนึงได้ไหมครับ
จะ
ก็คือตอนนี้ผมมีทำแบบเป็นโครงการจิตอาสานะครับติวฟรีสำหรับสอบเข้าม.4 โรงเรียนแบบ ทุกโรงเรียนเลยว่าไม่ว่าใครจะเข้าโรงเรียนไหนที่ จะมีติววิชาเลขชีวะอังกฤษ สังคมแล้วก็ภาษาไทยนะครับอันนี้คือติวฟรีไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเอกสารก็มีให้ฟรีหมดนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะส่งไปในกลุ่มให้ละกัน ทีนี้ก็เคลมอีกว่าคนติวก็คือเชื่อได้ทุกคนนะครับก็ ติวคนติว คนติวเลขกันละกันคนติวเลขเป็นที่หนึ่งโควต้าจังหวัดกรุงเทพมหานครของ
อืม
ศิลป์อะไรอย่างหนึ่งอันนี้ผมจำไม่ได้ขอโทษ
อ่า
แล้วก็คนติว คนติวสังคมก็เป็นที่หนึ่งเหมือนกันที่หนึ่งศิลป์คำนวณปีล่าสุดครับ TU 84
โอ้เด็ดมาก
คนติวภาษาไทยเป็นที่สองศิลป์คำนวณเหมือนกันครับปีล่าสุดก็เดี๋ยวส่งรายละเอียดทั้งหนังสือแล้วก็ทั้งเรื่องติวฟรีไปให้ในกลุ่มอีกทีครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาฟังกันนะคะวันนี้ก็ขอ จบ meeting เป็นเท่านี้นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตาม session meeting ครั้งต่อไปนะคะว่าจะเป็น topic อะไรนะคะแต่ก็คิดว่าคงจะตอบโจทย์น้องๆแล้วก็คงจะเป็นประโยชน์กับน้องๆไม่มากก็น้อยค่ะและหวังว่าวันนี้น้องๆคงได้กลับไปพร้อมกับแรงบันดาลใจนะคะแล้วก็ความฝันต่างๆแล้วก็ คิดว่าพวกเราคง ได้ทำประโยชน์ให้กับน้องๆไม่มากก็น้อยค่ะก็เรามีอะไรก็คุยกันในไลน์ได้เนาะโอเคค่ะพี่วินอยากมีอะไรส่งท้ายไหมคะพี่วินยังไม่ได้พูดส่งท้ายเลยนะ
เอ่อ ไม่มีได้ไหม
ไม่มีก็ได้โอเคงั้นเราจบ meeting ล้างกระดานเลยเนาะโอเคค่ะงั้น วันนี้นะคะก็ขอบคุณน้องๆมากเลยค่ะก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
คุณครับ
บ๊ายบายครับ
บายค่ะ
บาย